แต่ก่อนอื่นชวนประมวลความเคลื่อนไหวที่ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size กันก่อนนะคะ เรื่องแรกค่ะคุณผู้ชมเป็นความเคลื่อนไหวที่ยังคงต้องจับตากันอีกยาว เรื่องการทวงคืน EIA ให้กับชายหาด เรื่องนี้ยังต้องจับตานะคะ เพราะว่าผ่านไป 2 คืนแล้วที่เครือข่ายภาคประชาชนทวงคืนชายหาด เข้ามาในพื้นที่ส่วนกลางก็คือกรุงเทพมหานครมาจากหลายที่เลยค่ะ เข้ามาเพื่อที่จะทวงคืนกระบวนการ EIA ก่อนจะสร้างกำแพงกันคลื่นบริเวณชายหาดต่างๆนะคะ มีหลายเรื่องที่พวกเขาสื่อสาร ลองไปฟังเสียงเรื่องเล่าจากครูกอเฉมสะอุนักข่าวพลเมือง ที่ร่วมสัมภาษณ์เพื่อนๆและรายงานเข้ามากับ C-Size ค่ะ
เป็นวันที่2แล้วครับที่เครือข่ายประชาชนทวงคืนชายหาด มารวมกันเรียกร้องนะครับมาจากหลายพื้นที่บอกกับ ภาครัฐนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าประเทศไทยเราจะยังคงเหลือหาดให้ คนรุ่นหลังลูกหลานของเราได้ รู้จักหาดอีกเลยมานะครับสิ่งสำคัญของการเรียกร้องของเราก็คือมีการขอเสนอ ที่ให้การสร้างกำแพงกันคลื่นนะครับให้กลับมามี EIA เพื่อเราจะได้ มีส่วนร่วมในภาคของประชาชน ที่จะบอกว่ามัน มีผลกระทบอะไรบ้างชาวบ้านเดือดร้อนอะไรบ้าง
เป็นเรื่องที่พวกเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของผู้ได้รับผลกระทบเพียงเท่านั้น เพราะว่าทะเลหรือว่าทรัพยากรหรือว่าชายหาดล้วนเป็นผลประโยชน์ของชาติ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยกันแบบนี้ เราก็จะไม่มีชายหาดที่มันมีอยู่ในจินตนาการของเรา
เอาเข้าจริงทะเลไม่ใช่เฉพาะเรื่องของใครหรือชุมชนใดชุมชนหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเราดูข้อมูลของกลุ่ม Beach for Life และเครือข่ายเฝ้าระวังชายหาดเขาจะทำแคมเปญจับตากำแพงกันคลื่นขึ้นมา แล้วก็รายงานว่าพิกัดไหนบ้าง มีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นนะคะ มีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกข้อมูลผ่านเข้ามาทางแอปพลิเคชัน C-Size ถ้าคุณผู้ชมดูจากชุดข้อมูลนี้ในแอปพลิเคชัน C-Size ซึ่งเชื่อมโยงกับ Beach for Life นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าหมุดที่ปักตรงนั้นมีจุดที่ก่อสร้างกำแพงกันคลื่นทั้งในฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ย้อนชมภาพผ่านแอปพลิเคชันนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าหมุดมีทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน บริเวณใต้สุดล่างสุดที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาว่ามีโครงการกำแพงกันคลื่นนะคะ ที่นั่นคือหาดโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสคุณผู้ชมคะจากหาดโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสบริเวณนี้นะคะ ไล่ขึ้นมาด้านบน ฝั่งตะวันออกที่อยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมนั่นคือที่แหลมเสด็จจังหวัดจันทบุรีค่ะ เต็มไปหมดค่ะ ถ้ายิ่งซูมก็จะยิ่งเห็นรายละเอียดของแต่ละโครงการ การรวบรวมข้อมูลของ Beach for Life พบว่าหลังมีการเพิกถอนกำแพงกันคลื่นออกจากการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เราจะได้ยินกันบ่อยๆว่า EIA EIA คือรายงานประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ หลังจากมีมติครม.ถอดว่าไม่ต้องทำ EIA ตั้งแต่ปี 2556 ก็เกิดโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นมากถึง 125 โครงการ น่าสนใจว่าทั้งหมดมีการประมวลแล้วใช้งบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างถึง 8,487 กว่าล้านบาทนะคะ นี่เป็นตัวเลขคร่าวๆที่เล่าให้คุณผู้ชมฟัง ถือว่าเป็นงบประมาณไม่น้อย และเป็นงบประมาณที่มากกว่าก่อนหน้าที่จะมีการถอน EIA ถึง 3 เท่านะคะ ส่วนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของเครือข่ายชายหาดค่ะ ต้องการจะยื่น 3 ข้อเรียกร้องส่งตรงไปถึงรัฐบาลและผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้นะคะ ข้อแรกก็คือขอให้ยกเลิกมติคณะรัฐมนตรี ให้อำนาจกรมโยธาธิการและผังเมืองในการป้องกันชายฝั่ง ต้องฟื้นฟูชายหาดที่เสียหายจากกำแพงกันคลื่นด้วย โดยเฉพาะหาดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของประเทศไทย และข้อสำคัญค่ะกำแพงกันคลื่นต้องกลับมาเป็นโครงการที่ก่อนจะคิดทำก่อนจะลงมือก่อสร้าง จะต้องมีการจัดทำรายงานประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ค่ะ
EIA เนี่ยมันดีตรงที่ว่าอย่างน้อยๆมันก็คัดกรองกลั่นกรองคือ มันได้ศึกษาผลกระทบอย่างรอบคอบเพื่อที่จะจัดสร้างคือสร้างก็ต้องแบบคุณศึกษาหน่อยไหมไม่ใช่คุณมองแต่แค่รูปภาพแล้วก็มองแค่ท้องถิ่นขอไปว่ากัดเซาะแล้วก็คุณสร้างเลยทั้งๆที่คุณไม่ได้มา เข้าขบวนการการ ศึกษาผลกระทบหรือว่าเข้าขบวนการตามระบบกฎหมายหรือว่าอะไรอะที่เขาเรียกคือมันน่าจะมีกระบวนการที่ซับซ้อนแล้วก็ลึกๆๆๆกว่านี้ค่ะ
กลไกในการดำเนินโครงการปัจจุบันเนี่ยปัญหามันคือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็คือการไม่ได้ทำ EIA เนาะความสำคัญของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมคือการ ประเมินเพื่อที่จะให้ผลกระทบมันอยู่ในระดับที่สังคมยอมรับร่วมกันได้ แต่พอมันไม่มีเนี่ยมันกลายเป็นว่า พอหน่วยงานไปทำกำแพงกันคลื่นหาดทรายหายไปเกิดการกัดเซาะต่อเนื่องที่ดินชาวบ้านหายสวนมะพร้าวถูกกัดเซาะแบบนี้ ผลกระทบเหล่านี้ไม่ได้ถูกเยียวยาและไม่ได้ถูกระบุในรายงาน ดังนั้นวิธีการคือก็ต้องเอากำแพงกันคลื่นกลับมาทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมดังเดิม เพราะนี่คือหลักประกันสิทธิ์ของประชาชน ว่าเขาจะได้รับการดูแลหากโครงการของรัฐเกิดผลกระทบกับชุมชนเขา
จากการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนก่อสร้างกำแพงกันคลื่นบริเวณชายหาด